สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ที่กดติดตาม และผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ทุกท่านนะครับ ผมเป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่เพิ่งหัดทำคลิปนะครับ และผมก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมที่กดติดตามหรือชมคลิปทุกคลิปจนจบนะครับ และเข้าใจในสิ่งที่ผมอยากจะอธิบายอยากจะบอกนะครับ กับเทคนิคการทำข้าวต่างๆนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่มีสาระอะไรกับคนบางคน หรือไม่มีสาระอะไรกับใครหลายๆคนนะครับ ที่ฟังไม่จบ แต่ถ้าคนไหนที่ชอบอยากจะฟังประสบการณ์ชีวิตของการทำนาของผม ก็แค่เด็กอยากจะเรียนรู้เรื่องทำนา เด็กที่ไม่เคยมีประสบการณ์ มีแต่ปราชญ์อยู่ในหัว หรือวิชาการสมองอยู่แบบหนังสืออยู่แต่ในหัว ได้ริลองทำนามา5ปี กับความล้มเหลว3ครั้ง สำเร็จ2ครั้ง จากการสำเร็จ2ครั้งของผมทำให้ผมได้ทำข้าว แล้วข้าวก็ออกมาดังภาพที่ผมทำคลิปให้พวกท่านได้ดูมาทุกคลิป จนผมไม่อาจจะตอบพวกท่านได้ว่า ผมทำนาเก่งไหมหรือยังไง หรือผมก็แค่อยากจะแชร์ประสบการณ์กับความรู้สึกเล็กๆน้อยๆจากการที่ผมได้ลองทำข้าวมะลิ105เป็นปีแรกของผม หรือผมต้องขอขอบคุณพระแม่โพสพหรือข้าวเจ้ามะลิใหญ่ที่ทำให้ผมมีประสบการณ์วันนั้นประสบความสำเร็จถึงวันนี้มะลิที่ผมทำครั้งแรกในชีวิต ผมทำ18ไร่เลยครับทำโดยการหว่านน้ำตม ทนุถนอมอย่างดี พี่ๆเชื่อไหมครับว่ามะลิ105ผมทำมาอายุ7เดือนโดยการหว่านน้ำตม เริ่มตั้งแต่ใส่ปุ๋ยรอบที่1ฉีดยาฆ่าแมลง ใส่ปุ๋ย ใส่ฮอร์โมน ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ผมฉีดทุก10วัน15วัน ดังกับวิชาการที่ว่า หรือตัวหนังสือที่อยู่ในยากำกับยาที่บอกว่าฉีดยาแมลงทุก30วัน15วัน หรือฉีดฮอร์โมนทุก7ถึง15วัน ผมทำตามนั้นเลยครับ ปุ๋ยผมก็ทำตามนั้นเลย ใส่ตามวิชาการทุกอย่าง ดินเหนียวก็ให้ใส่16 20 0ดินทรายก็ให้ใส่16 88ยูเรียก็ให้ใส่แต่แรก ผมก็ทำตามทุกอย่างครับ ใส่หนักด้วยสิครับ18ไร่ใส่ปุ๋ย18ลูก ข้าวมะลิ105อายุ7เดือน ผลปรากฏว่า ผมก็ทำอย่างตั้งใจนะครับ ผลสุดท้ายนา18ไร่ผม ก็ถูก หนอน เข้าทำลายในอันดับแรกหนอนที่มาเข้าทำลายอันดับแรกก็คือหนอนม้วนใบนะครับ ผมก็มานะไปซื้อยาที่ผมใช้ก็คือ EC นะครับตอนแรกผมยังใช้แค่ยาน็อกนะครับ ที่ลงท้ายด้วยทินนะครับผมพูดแค่นี้ดีกว่า ผมก็ฉีดนะครับเป็นยาน้ำมันฉีดใส่สารจับใบด้วยครับความไม่รู้เรื่องคิดว่าการใส่สารจับใบจะทำให้ สารมันดูดซึมเข้าใบได้ดีขึ้นผมก็ฉีดครับ ผมดีใจมากเลยครับหลังจากผมฉีดแล้วหนอนม้วนใบมันก็เริ่มดีขึ้นนะครับขี้คายขึ้น สุดท้ายแล้ว ดูแลจนมาถึงระยะ ต้นกลมนะครับ ผลปรากฏที่ได้ก็คือ ข้าว มีทั้งหนอนกอ อีกตัวหนึ่งครับที่ผมไม่รู้เลยครับว่านาข้าวเราต้องเจอกับปัญหาอะไรบ้าง ปัญหาที่เริ่มทำมาจากปีแรกเลยก็คือหัวคะนานะครับน้ำซึมน้ำรั่วได้ แต่เราก็ต้องทนทำนะครับเพราะเราทำแล้วเราไม่รู้นะครับ อย่างที่สอง เรื่องนก กระยางลงนาตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันมากินอะไรเราก็สันนิษฐานไปว่า มันคงจะมาหากินแมลงตามเราวิทน้ำใส่มันก็จะมากินเป็นเรื่องปกติ สุดท้ายตอนตั้งท้อง ข้าวผมออกมาจะออกมารวงขาวครับ หัวงอก18ไร่ข้าวผมหัวงอกไป 5-6 ไร่เลยครับ แทบจะงอกทั้งแปลงเลยครับ ผมก็เลย เก็บเกี่ยวผลผลิตในรอบนั้น18ไร่ผมได้ข้าวเพียงแค่8เกียร์นึงครับ ถามว่าผมล้มเหลวไหมผมล้มเหลวครับ นี่แหละครับคือต้นตอที่ว่า ผมแค่อยากจะแชร์ประสบการณ์ความรู้สึกตรงที่ว่า ทำไมคนรอบข้างนาเราหรือ พ่อแม่เราหรือคนที่เขามีประสบการณ์ในการทำนามาถึงไม่เคยมาบอกกล่าวอะไรเราเลยครับ หรือคลิปต่างๆใน YouTube หรืออะไรต่างๆที่ผมเพิ่งจะเริ่มมาศึกษาทำไมเขาถึงไม่บอกวิธีทำครับทำไมเขาถึงไม่บอกวิธีแก้ไข หรือ ไม่หัดเตือนลูกหลานหรือหัดเตือนพวกเรามั่งครับว่าการทำแบบนี้จะเป็นยังไงยังไง นะครับ หรือพวกเขากลัวอะไรครับ การจะทำข้าวให้ได้ผลผลิตดีหรือการใส่นู่นใส่นี่มากจะมีผลเสียอะไรทำไมพวกท่านไม่เคยคิดจะบอกครับ นี่คือความที่ผมรู้สึกว่า มันไม่ถูกต้องนะครับ ผมก็เลยเพิ่งจะมาเริ่มหัดทำคลิป ผมก็เลยกล้าที่จะแชร์ข้อมูลต่างๆสิ่งที่ผมทำได้แล้วผมก็มาอธิบายตามคลิปต่างๆที่ผมทำไว้ให้นะครับ หลังจากปีแรกที่ผม คือพูดง่ายๆก็คือไม่สำเร็จนะครับทำนาครั้งแรกในปีแรกของผม ก็คือ แย่นั่นแหละครับแต่ผมไม่ท้อครับ ผมเริ่มใหม่ในปีที่2ครับ เป็นมะลิ105เหมือนเดิมนะครับ ปีนี้ผมก็ เหมือนเดิมครับทำอย่างตั้งใจเหมือนเดิม แต่งวดนี้ผมไม่ได้ทำ7เดือนแล้วนะครับ เพราะผม ลองเปลี่ยนจาก7เดือนมาเหลือแค่4เดือนนะครับ ก็คือ120ถึง150วันแล้วครับ ก็ตั้งใจทำมาดีเหมือนเดิมแล้วครับดีทุกอย่างแต่งวดนี้ผมไม่ใช้ยา EC แล้วครับ ผมก็ใช้ยาชนิดดูดซึมไปศึกษาจาก YouTube มั่งอะไรบ้างนะครับเรื่องยาแมลงหนอนนะครับ งูปีนี้ผมก็ไปพลาดอีกครับพลาดจากการตัดใบนะครับ นาผมไม่ได้มีหญ้านะครับ ผมก็ อยากจะไปตัดเหมือนเขาเห็นเขาว่าตัดแล้วข้าวไม่ล้มแต่กอดี เรียบร้อยครับตัดครับ ผลปรากฏหลังจากตัด ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมจะตัดทำไมคนแถวนี้เขาขี่รถผ่านเขาก็หาว่าบ้านะครับ เพราะว่าการตัดใบผมมารู้ทีหลังก็คือมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าหลังจากเรา ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยข้าวใช่ไหมครับใส่ปุ๋ยข้าวฉีดยาฆ่าแมลงเสร็จแล้วเราก็ไปตัดใบข้าวออก นะครับตัดใบข้าวออกแล้ว ข้าวก็จะพุ่งยอดขึ้นมาใหม่ถูกไหมครับแล้วก็เป็นยอดอ่อน ยอดที่ไม่ค่อยมีความแข็งแรง นั่นแหละครับ ทำให้ หนอนมันก็เข้ามาทำลายใหม่ แล้วทำไงครับหนอนเข้ามาทำรังใหม่เราก็ตัดอีกแล้วครับผมตัดจนหนอนตัวเล็กๆกลายเป็นตัวใหญ่ๆครับแล้วก็ คนตัดใบข้าวจะเข้าใจดีครับตัดทีก็หนอนเหนือเลี่ยราดครับ สลัดเต็มไร่เต็มตัวไปหมดนะครับ งวดนี้ก็เหมือนเดิมครับหลังจากตัดแล้วผลลัพธ์ออกมาก็เหมือนปีแรกเลยครับ ข้าวล้มอยู่ดีครับไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมาเลยการตัดใบแล้วก็ไม่ได้ส่งผลดีด้วยนะครับ ผมก็ได้ทำคลิปการตัดใบไปแล้วนะครับ ผมก็แนะนำให้ตัดเฉพาะใต้ต้นไม้หรือที่ที่ลุ่มหรือหล่มจัดหรือน้ำแช่ขังจัดหรือใบโปะกันนะครับถ้าตรงนั้นตัดได้นะครับ แล้วตัดแล้วก็อย่าไปใส่ปุ๋ยเลยครับไอ้ที่ลุ่มๆงามๆเดี๋ยวเขาก็โตของเขาเองครับตรงนั้นมันธรรมชาติดีครับ แล้วก็มาเข้าปีที่3ครับ ปีนี้ ต้องบอกเลยนะครับว่าผลผลิตผมดีนะครับ ปีนี้ดีกว่าปีที่1กับปีที่2นะครับที่ได้เพียงแค่8เกวียน18ไร่ มาดูปีที่3กันนะครับ ปีนี้ผมลดลงครับผมทำแค่9ไร่ผมรู้สึกเริ่มจะท้อแท้เริ่มหมดกำลังใจในการทำนาแล้วนะครับ ผมก็จะทำผมทำแค่9ไร่ครับ แล้วผม ทำข้าวแค่3เดือนครับ หรือออกจะประมาณ120วันครับข้าวมะลิ105ผมหว่านวันที่1สิงหาถึง12สิงหา ไม่เกิน23สิงหานะครับน้ำตม9ไร่รอบนี้ ผมก็ ไม่ใช้แล้วครับ สูตรปุ๋ยยูเรียผมใส่สูตรอย่างเดียวเลยครับตั้งแต่เริ่มจนจบเลยครับยูเรียผมไม่ใส่เลยครับ จากที่ศึกษามาผมก็ ทำมาจนมาถึงระยะต้นกลมครับ ก็ตามภาพที่พวกท่านเห็นเลยนะครับเมื่อผม ทำมาถึงระยะ ตั้งท้องต้นกลมผมก็ถึงมาเข้าใจเรื่องหนอนเนี่ยครับว่า หนอนกอหรือข้าวทำไมถึงออกมาลวงขาวตลอดในเมื่อเราก็ฉีดยาฆ่าแมลงที่ไหนได้ครับ ผมมารู้ทีหลังว่าผมฉีดผิดเวลาทั้งหมดเลยครับ เพราะว่ากว่าผมจะฉีดยาฆ่าหนอนหนอนก็เข้าไปในต้นเรียบร้อยแล้วครับ ผมถึงได้ทำคลิปบอกนะครับว่าฉีดช่วงไหนอะไรช่วงไหนครับ นั่นก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ ผมอยากจะมาเล่าประสบการณ์ความล้มเหลว บางคนถามบอกว่าทำนามากี่ปี ทำไมถึงมาแชร์ประสบการณ์เหล่านี้หรือมาบอกประสบการณ์เหล่านี้ผมทำ5ปีครับผมบอกเลยแต่5ปีนี่ ผมได้ครูเป็นพระแม่โพสพครับหรือข้าวปี105ของผม หลังจากที่ข้าวต้นกลมตั้งท้องแล้วออกรวงประกายเหมือนกข61ที่เพิ่งฉีดยาไปใช่ไหมครับ ผมก็ ไม่กล้าเดินลงไปฉีดครับกลัวเหยียบเขากลัวเหยียบข้าวนะครับ ผมก็เลย จ้างโดรนเลยครับ ผลปรากฏเป็นไงครับจ้างโดรน ข้าวล้มครับ จากข้าวที่ตั้ง โดนฉีดเริ่มเอียงนะครับ แล้วก็ล้มอีกตามเคยนะครับ แต่ผลผลิตรอบนี้9ไร่ไม่รู้มายังไงครับ ได้ข้าวถึง8เกวียนครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามาได้ยังไง หลังจากนั้นก็เริ่ม จะคิดดัดแปลงเรื่อยนะครับ ตั้งแต่ มาปีที่4ปีแห่งความสำเร็จของผม ผมทำข้าวปี จำนวน9ไร่เท่าเดิมนะครับ แต่รอบนี้ ผมไม่ตัดใบ ผมไม่ใช้โดรน ผมเริ่มฉีดเองตั้งแต่ขั้นตอนแรก ขั้นตอนแรกที่ผมเริ่มทำผมก็ทำตั้งแต่ วันที่12สิงหานะครับ ก็คือวันแม่นะครับ แล้วผมก็ หว่านข้าวลงไปไร่ละแค่3ถังนะครับไม่เกินนั้น แล้วก็นกกวนบ้างไม่กวนบ้างก็แล้วแต่นะครับ ผมก็ ทำการฉีดยาฆ่าหญ้าใส่ปุ๋ยสูตรที่ผมใส่ก็15-5-20ผสมกับยูเรีย ก็คือตักยูเรีย1ตักผสมกับ15-5-20 2ตักนะครับไม่ว่าจะเป็นดินเหนียวดินทรายผมไม่สนใจแล้วครับตรงนี้ผมใส่หมดครับสูตรนี้ รอบแรกผมใส่เพียงแค่5กิโลครับ ในช่วงข้าวอายุแค่ 20-30 วัน หลังจากนั้นผมก็หว่านไปเลยครับ หว่านเสร็จผมก็ ไปซื้อยาหนอนกอมาเลยครับ ผมไม่สนใจหนอนม้วนใบแล้วครับผมตอนนี้ผมมุ่งแต่หนอนกออย่างเดียวเลยครับ ผมก็ไปซื้อ อิมาแมกติน กับ เวอร์ตาโกนะครับผมเลือกใช้ของเวอร์ตาโกเลยครับมาถึงผมเริ่มก่อนเลยเอายาแพงมาใช้เลยครับ ปรากฏว่าข้าวผมไม่มีหนอนไม่มีอะไรกวนนะครับ ไปจนถึงระยะ60วันเลยนะครับก็คือระยะต้นเริ่มแบนตั้งกอสวยแล้วนะครับ ผมก็ทำการใส่ปุ๋ยใหม่ครับใส่อีกรอบหนึ่งครับ ปุ๋ยที่ผมใส่ก็สูตรเดิมครับสูตรนี้เลยตามภาพเลยครับ15-5-20 2ยูเรีย1ตักนะครับ ก็หว่านไร่ละ5โลเหมือนเดิมครับหว่านลงไปอีกลูกหนึ่งแล้ว ก็หว่านไปแล้วก็ ฉีดยาหนอน ครับ หนอน ฮอร์โมนนี่ผมยังไม่ใช้เลยนะตอนนั้นผมฉีดแต่เนี้ย ยาหนอนกับปุ๋ยนะครับ แล้วไปถึง รอบสุดท้ายครับระยะ รวงอ่อนก็คือ วันที่1ตุลาหรือประมาณวันที่20กันยาเนี่ยครับข้าวจะเริ่มกลมๆครับแต่ผมลองดึงต้นออกมาดูครับยังไม่มีรวงอ่อนผมถึงได้ไปใส่วันที่1ตุลานะครับ ก็หลังจากใส่ไปแล้วก็สูตรเดิมครับลูกเดียวเหมือนเดิมใส่ไปแล้วคราวนี้ผมก็เน้นยาหนอนกอหนอนม้วนใบครับ ฉีดนะครับ ผลปรากฏว่า ข้าวออกรวงมาสวยมากครับ หลังจากนั้นตอนข้าวระยะออกรวงผมก็ถึงได้ตั้งแต่เริ่มใส่ปุ๋ยรอบนี้นะครับรอบสุดท้ายเนี่ยผมก็เริ่มหาฮอร์โมนมาฉีดนะครับ ฮอร์โมนกับ พวกน้ำตาลกลูโคสพวกสาลายพวกกรดอะมิโนอะไรพวกนี้ครับผมหามาฉีดหมดนะครับฉีดระยะตั้งแต่มีรวงอ่อนไล่ไปจนถึง ระยะโน้มรวงสุดท้ายเลยนะครับก็เหมือนภาพที่ผมทำข้าวเตี้ยเลยครับ เสร็จแล้วผมก็ทำเชื่อไหมครับ9ไร่ ผมได้8เกวียน60 8เกวียน70ถังนะครับ เป็นปีแรกที่ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นสิ่งที่ผมประสบความสำเร็จมาก ก็คือไร่หนึ่ง90กว่าถังนะครับ หลังจากนั้นผมก็เอาสูตรนี้มาทำกับข้าวเตี้ยกข61ในปีแรกของผม ปรากฏว่า สูตรที่ผมใช้อยู่ มันทำได้ครับไร่ละ1เกียน เกียนกว่าด้วยนะครับเกียน20ถังผมทำมาแล้วนะครับแล้วก็ได้จริงๆด้วย หลังจากนั้นผมก็ทำมาครั้งแรกก็สงสัยนะครับคิดว่าตัวเองฟุกครับฟุกทั้งข้าวปีทั้งข้าวเตี้ยคราวนี้ก็ทำมาเข้าปีที่5นะครับ ทำเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับทั้งข้าวเตี้ยข้าวปี มันได้ครับ ข้าวเตี้ยผมได้ครับ ไร่ละเกียน30ถัง40ถัง ผมก็เลยมานะ ลองลงข้าวปีก็สรุปหลังจากนั้นผมก็ได้87 88ถังมาตลอดนะครับไม่เคยได้ต่ำกว่านั้นเลยผมก็ถือว่าผมประสบความสำเร็จนะครับ80ถังขึ้นในข้าวปี แต่ไร่ละเกียนนี่ผมยังไม่เคยทำได้ครับบอกตรงๆข้าวปีเพราะว่าเราไม่สามารถจำกัดความสูงของต้นข้าวได้นะครับ ก็คือ ผมก็เลยมาเล่าประสบการณ์ชีวิตให้ฟังครับผมก็เลยบอกแล้วว่าคลิปนี้อาจจะไม่มีประโยชน์ต่อใครเลยนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าคลิปนี้เป็นอาจารย์ ที่สอนผมเลยนะครับคลิปเนี้ยหรือประสบการณ์ที่ผมล้มเหลวจนผมประสบความสำเร็จทุกวันนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ มาเล่าสู่ให้ฟังนะครับกข57ผมมาเริ่มทำครั้งที่2ผมก็ได้ไร่ละเกียนกว่าไปแล้วนะครับผมก็ถึงได้ มองว่าก็คงใช้สูตรนี้ทำได้ทุกพันนะครับ แต่ผมมีน้ำน้อยก็อย่างคลิปแรกๆที่ผมบอกแล้วครับผมก็ถึงได้ ไม่ได้มีคลิปบ่อยๆให้ดูนะครับแล้วก็เพิ่งจะมาหัดทำช่อง ผมถึงได้กล้ามาแชร์ประสบการณ์หรือถ่ายทำคลิปให้พวกท่านดูทั้งหลายนะครับว่าเป็นคลิปแบบนี้ใส่อย่างนี้อย่างนี้ ใครจะว่าจะบ่นก็ผมก็ไม่ว่าหรอกครับ ถือว่าพวกท่านเป็นครูที่ได้ติเตียนผม ดีกว่าชาวบ้านที่ไม่เคยบอกอะไรเราเลย หรือคนที่รู้ว่าข้าวเราเป็นโรคเป็นลาแต่ก็ไม่เคยบอกครับ บางคนซ้ำเติมอีกต่างหาก บางทีเราใส่ปุ๋ยใส่ยาทำนาตามสไตล์เราก็บอกว่าเจ๊งมึงทำอย่างเงี้ยเจ๊ง แล้วทำไมพวกท่านไม่บอกเขาล่ะครับ ว่าการทำนาที่ถูกต้องต้องทำยังไง ไม่ใช่พวกเขามางมเข็ม ผมถึงได้แชร์ประสบการณ์ให้พวกท่านดูถ้าพวกท่าน ทำตามคลิปผมพวกท่านก็ลองดูครับศึกษาดูไม่ว่าจะเป็นยาเชื้อรายาอะไรผมเจอมาหมดแล้วครับ แล้วก็เป็นปีสุดท้ายที่ผมทำแล้วประสบความสำเร็จมาตลอดนะครับ แต่ผมเพิ่งจะมาถ่ายคลิปทำคลิปให้พวกท่านดู จนมาถึงตอนนี้ เดี๋ยวก็มาดูผลผลิตกันนะครับว่าปีนี้ผมจะได้เท่าไหร่ แม้แต่ข้าวปีที่ผมกำลังหว่านอยู่นี่ แต่เดือนนี้ผมลองทำวันที่10กันยายนดูเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปผมก็กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ